นะฮะมันอยู่ที่ประชาชนว่าจะเลือกใคร นะครับ ต่อจากนี้ไปมันจะมีอะไรอีกหลังยี่สิบสองก็เปิดประชุมสภาเปิดประชุมสภาเสร็จสิ่งที่ตามมาคืออะไรอ้าวยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะประเด็นที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะเกิดความวุ่นวายมันม็อบมาแน่ทั้งนอกสภาในสภามันไงก็ป่วนหมอดูมันทำนายมันก็ป่วนเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมีการเจตนาที่จะให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเพื่อต้องการแย่งชิงอำนาจ และมีผลทางการเมือง นะครับเรื่องของโหราศาสตร์ฟังได้นะแต่ก็ฟังได้ระดับหนึ่งนะครับถ้า นะฮะ เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งทฤษฎีภาวะผู้นำบอกไว้ตะวันตกบอกไว้เลยนะครับฝรั่งบอกไว้เลยผู้นำต้องมีความสามารถผู้นำเชิงปฏิรูปต้องมีความสามารถความสามารถของผู้นำเชิงปฏิรูป จะต้อง นำพาองค์กรและองค์การเข้าสู่ความสำเร็จ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นประเด็นเรื่องของดวงเมืองหมอดูมาพูดเรื่องดวงเมืองบอกว่าจะเกิดการรัฐประหารอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลายหมอดูพูดตรงกันหมอปงหมอปลาก็พูดตรงกันอย่างที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน อาจารย์บุษรินซึ่งก็มีการเปิดเผยว่า สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากดาวราหูย้ายทับลัคนาทับลัค จะเป็นฉากรักนักสู้ของพลเอกประยุทธ์หนักขึ้นแนวโน้มในการปฏิวัติรัฐประหารซ้อนกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างน้อยรัฐบาลก็อยู่ลำบากยุ่งยาก ใจ ยิ่งขึ้นนะครับลำบากยุ่งยากใจยิ่งขึ้นใกล้จะเปลี่ยนรัฐบาลหรือมีการยุบพรรคได้แล้ว นะครับราหูมีความสำคัญในฝ่ายทำลายล้างความมั่นคงของดวงเมืองอย่างมาก จากสถิติโหราศาสตร์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สมัยนั้นนับตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พลเอกผินชุนหวันและพลโทกาดกาดสงครามนะครับหรือเทียนเก่งระดมยิงนะครับอดทนกับรัฐบาลพลเรือนนะพระยามโนมกรนิติธาดาไม่ได้จึงพากันปฏิวัติวันเดียวกับที่ราหูทับลัคนาของดวงเมืองพอดี จึงมีแนวโน้มว่าจะเกิดการปฏิวัติรัฐประหารหรือกบฏขึ้นพร้อมในยุคกันในยุคนี้มีแนวโน้มถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเมืองไทยจะเป็นเมืองที่เขาออกแบบ ดวงมาทำให้ห้ากับเจ็ดคู่กันทำให้แตกความสามัคคีกันง่ายเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะนะโอกาสที่จะแตกแยกกันมีความสามัคคี แตกแยกความสามัคคีกันเยอะมาก ในแต่ละพรรคนะครับในแต่ละพวกจะแบ่งเป็นสองพวกเสมอคนไทยเป็นคนที่ไม่ค่อยสามัคคีกัน นะครับดังนั้น ดาวราหูจะมารังแกบ้านเมืองทำให้ระส่ำระสายทำให้อยู่ยาก กินช่วงเวลาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จะหนักช่วงแรกๆช่วงสี่เดือนแรกต้องจับตา ตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภามิถุนาและสิงหาคมอย่างไรก็ตามฮะ อาจารย์บุษรินทร์บอกว่า จังหวะชีวิตของดวงเมืองต้อง ตกลงไปมากขึ้นนั่นคือดาวพฤหัสโคจรเข้าไปเรือนวินาศของดวงเมืองหรือราศีมีนนะครับจังหวะชีวิตของดวงเมืองจะตกคือในช่วงเวลาแปดวันวันที่แปดเมษายนถึงสิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกอบกับทักษาจรทำให้อ่านชีวิต ของ ดวงเมืองอายุ <coughs> ยืนมากขึ้นสองร้อยสี่สิบเอ็ดปีจากวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอายุจะมากขึ้นหนึ่งปีกลายเป็นสองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อย สี่สิบเอ็ดปีนะครับดวงเมืองจะเริ่มตกคือ ตกปูมดาวพฤหัสเป็นดาวจรโคจรเข้าเรือนวินาศนะครับของดวงเมืองพอดี ในเวลาเดียวกันจะมีดวงดาวซึ่งเป็นมูละเดิม และเจ้าเรือนกัมมะกลายเป็นกรกินีเกิดขึ้น ในเรือนการเรือนกัมมะเพิ่มมากขึ้นจะเกิดปรากฏการณ์สินค้าของไทยนะครับไม่เป็นที่นิยมขายไม่ออกคนตกงานเพิ่มขึ้นสินค้า และการผลิตต่างๆล้มละลายอสังหาริมทรัพย์ล่มจมลงนะครับอาจารย์บุษรินทร์กล่าวว่าพฤหัสคือประชาชนโคจรเข้าเรือนวินาศ ประชาชนส่วนใหญ่จะเอาใจออกห่างแผ่นดินหรือละทิ้งความรับผิดชอบต่อประเทศ ในช่วงแปดเมษายนถึงสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกบ้านเมืองจะอยู่ในสภาพไม่มั่นคงทรุดโทรมยิ่งขึ้น ทำให้การประคับประคองด้วยความยากลำบากซึ่งเท่ากับเพิ่มอำนาจสั่นคลอนของดาวราหูที่จะกระทำต่อดวงเมืองหนักขึ้นแนวโน้มรัฐบาลต้องอยู่ลำบาก มากกว่าความสบายใจอย่างแน่นอน หลังเกิด ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทักษาจรจังหวะชีวิตของบ้านเมืองทำให้สินค้า ขายไม่ออกประชาชนจะตกงานเยอะขึ้นต่างประเทศจะไม่นิยมซื้อสินค้าไทยเมื่อซื้อสินค้าขายยากเงินเข้าก็น้อยลงคนงานก็มีโอกาสตกงานมากขึ้น ทำให้คนยากจนเยอะขึ้นย้อนไปปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สังคมปั่นป่วนมาก เกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมที่กลุ่มแก๊งเสือใบเสือดำเสือดาวเกิดขึ้นในยุคนั้น เยอะขึ้นเพราะประชาชนต่างยากจนหันมาจี้ปล้นกัน อยากเตือนประชาชนว่า นะครับอย่าใส่สายสร้อยอวดกันมากนักจะโดนกระตุกนะครับจะโดนลักทรัพย์โดยเฉพาะจี้ปล้นง่ายนะครับเพราะคนอดอยากนะครับหมอดูก็บอกว่าจากสถิติดวงเมืองในดาวพฤหัสจะโคจรเข้าเรือนวินาศของดวงเมืองเดือนมี ราศีมีนแล้วจะมีแนวโน้มว่าพระสงฆ์ผู้ใหญ่มีชื่อเสียงเสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง รูปไม่มรณภาพก็เสียชีวิตเพราะปราชิกนะครับและคนเด่นดังหรือบุคคลสำคัญเสียชีวิตด้วยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คน ปิดท้ายนะครับเขายังบอกว่าขอให้อดทนอีกหนึ่งถึงหนึ่งปีหลัง สิบเก้า เมษายนดวงเมืองจะดีขึ้นและจะดีขึ้นไปทุกๆด้านนักโหราศาสตร์ดังฟันธงบ้านเมือง นับจากนี้นะครับจนถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้านำมาวิเคราะห์นะครับซึ่ง สื่ออย่างมติชนก็เป็นสื่อฝั่งเสื้อแดงเขาได้มานำเสนอเรื่องนี้นะครับคือจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น นะครับหลังวันที่ เจ็ด เมษายนเนี่ยสถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้น นะครับแล้วก็จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยจะรุนแรงหนักขึ้น นะครับอาจจะเกิดการรัฐประหารรัฐประหารซ้อนที่ผ่านมาหมอปลาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะนะฮะหมอปลายหมอปลาย บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรี ถึงการประชุมโอเปกแน่นอนนะในขณะที่สววันชัยตอนนี้ก็ตั้งฉายาเป็นโหนวันชัย นะก็ออกมาทำนายว่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็จะเกิดการพลิกล็อกนะ เกิดขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจที่หมอดูพูดแบบนี้หมดแล้วตกลงมันจะเป็นยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นจะมีการรัฐประหารซ้อนเกิดขึ้นจริงหรือไม่และที่สำคัญบ้านเมืองจะวุ่นวายแล้วมันจะแก้ไขปัญหาอย่างไรตามหลักสถิติหรือของหมอดูแต่ละท่าน เอาล่ะผมอธิบายหุ้นส่วนอีกรอบหนึ่ง โหราศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถามว่ามีความสำคัญไหมมีความสำคัญ นะครับ แต่เป็นปัจจัยหลักไหมมิใช่เป็นปัจจัยหลักจำให้ดีนะครับถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โหราศาสตร์เป็นเพียง หนึ่ง ในสี่ศาสตร์ทั้งหมดมียี่สิบมีสิบศาสตร์นะแต่ต้องมีอย่างน้อยสี่ศาสตร์ศาสตร์ละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ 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 จึงจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงจะมั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไอโหราศาสตร์เนี่ย มันคืออะไรสถิติ มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้มันอยู่ที่อะไรอยู่ที่ผู้กำหนดสถานการณ์ นะ รู้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหว นะรู้ว่าฝนจะตก ฝนจะตกก็เตรียมอะไรก็ไปอยู่ในที่ร่ม นะรู้ว่าจะมีพายุ ก็เตรียมรากฐานอยู่ในที่ที่มั่นคงหรือออกจากพื้นที่ที่จะมีพายุซะ รู้ว่าแผ่นดินไหวจุดไหนก็อย่าไปอยู่ในพื้นที่นั้นซะก็จบ เห็นไหมฮะไม่ก่อเกิดความเสียหายกับเรานะครับแต่บางคนบอกอ้าวนี่คือประเทศชาติ นะฮะ มันจะหนีไปได้ยังไงได้ไม่ยาก ถ้าคุณเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองให้ครบเรียนและศึกษามันให้ครบทั้งสิบศาสตร์จะรู้ว่าอ๋อต้องทำยังไงโอเคเขาบอกว่าหมอดูบอกว่าจะเกิดการรัฐประหารไปดูสถิติหมอดูคนนี้บอกว่าจะเกิดการรัฐประหารมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าจะเกิดการรัฐประหารซ้อนเขาทำนายเลย เขาทำนายแบบนี้มาทั้งหมดแปดปีแล้ว จนถึงวันนี้ยังไม่มีรัฐประหารซ้อนเลย นั่นก็คงเป็นคำตอบนะเป็นตัวแบบนะครับ แต่ท่านนะพูดเหมือนกันบอกประชุมโอเปกไม่ถึงนายกพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่งนู่นนี่นั่นแล้วแต่ ก็เป็นหลักการดูของหมอดู แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองความจริงมันคืออะไรความจริงคือสถิติผมเรียนสถิติหลังวันที่ห้าเมษายนนะ ระวังให้ดีภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ปรากฏว่าอากาศมันร้อนๆหนาวๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวพายุ นะครับใครไปเชื่อหน้าร้อนๆอยู่กลับมาต้องใส่เสื้อหนาว <laughs> เออภาคเหนือเป็นอย่างนี้จริงๆนะควันพิษก็มานะจุดเลยตอนนี้กลับมาร้อนอีกแล้ว มันอะไรของมันลูกเห็บก็ตกตกลงยังไงอุตุนิยมประกาศว่าจะมีพายุเข้ามาอีกละ ตอนนี้ประกาศเตือนฉบับที่สามแล้ว นะพายุร้อนโผล่เข้ามาเออเนี่ยไม่น่าแปลกใจพายุร้อนเข้ามาแต่มันคือภัยธรรมชาติ นะครับการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากดูยอดโควิด สิบเก้า เนี่ยตายกันเป็นเบือเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยในต่างประเทศด้วยสงครามก็เกิดการแตกหักทางการเมืองมันเกิดขึ้นตกลงไม่ได้ซัดใช้อาวุธใช้สงครามใส่กัน หนักขึ้นเรื่อยๆในยูเครนยังไม่จบเลย ในประเทศไทยเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นของกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนเสื้อส้มล่าสุดปลุกระดม ไปป่วนนะวันนี้ขณะที่ผมทำคลิปไปป่วนอะไรทราบไหมฮะ ป่วนขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาปลุกระดมผ่าน Facebook เลย นะครับมังกรปฏิวัติโดนจับเป็นแถว ใครไปเชื่อ ในขณะที่ช่วงระหว่างนี้มีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครอดทชุลมุนวุ่นวาย นะครับแข่งกันอยากเป็นผู้ว่ากรุงเทพอยากเป็นสกกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย ตอนนี้เป็นยังไงอะนะครับ เรียนอีกครั้งนะฮะหลังวันที่สิบเจ็ด เมษายน สถานการณ์เดียวกันนะหนักขึ้นตอนนี้รัฐบาลเตรียมพร้อมยังไงทราบไหมฮะเตรียมพร้อมด้วยการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ห้ามจัดการสาดน้ำเห็นไหมป้องกันได้ละรู้ว่าหลังสงกรานต์โควิดมาเนี่ยซึ่งผมบอกทุกครั้ง เขาก็เตรียมพร้อมแล้วนะแล้วก็มีเตรียมคัดเรื่องของเจ็ดวันอันตราย นะครับมีการตั้งกล้องว่องวงจรปิดมีการให้เดินทางถนนสายไฮเวย์ฟรีนะครับจัดโครงการให้ตำรวจดูบ้าน นะตอนนี้คนก็ทยอยกลับบ้านละเจ็ดสงกรานต์ละ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ตามมาคืออะไรโควิดระบาดแน่ๆระบาดหนักด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ไม่พ้น นะครับอีกรอบเมื่อไหร่อ่ะเดือนเมษายน ยี่สิบห้าเมษายน ยี่สิบห้าเมษายนรอบใหญ่ๆนะครับช่วงระหว่างนี้เกิดอะไรขึ้นในภาคใต้เกิดการวางระเบิดเกิดขึ้น นะครับบังเอิญไหม นะทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ใน ภาคใต้กรุงเทพมีชุมนุมภาคใต้เกิดการระเบิดเกิดขึ้นแต่คราวนี้ นะครับทหารรู้ทัน ว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเตรียมพร้อมรับมือเพราะมีการรู้วันเวลา timing รู้อะไรรู้ว่าเฮ้ยคนร้ายมีการขโมยถังนะ แก๊สก็เลยเตรียมพร้อมไม่ได้ นะครับเอาละกลับมาเรื่องโหราศาสตร์อันนั้นคือสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เห็นนะครับโหราศาสตร์ตอนนี้ บอกว่าจะมีรัฐประหารซ้อนมีไหมฟันธงไม่มี ฟันธงเลยใครบอกรัฐประหารซ้อนจะมีการไม่มีไม่มีนั้น นะครับจะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองไหมเกิดเกิดเมื่อไหร่หลังสิบเจ็ดและหลังยี่สิบห้าเมษายน นะครับทั้งกรุงเทพและภาคใต้เกิดแน่ๆ นะครับจะเกิดมากเกิดน้อยและมีการป้องกันอย่างไรที่ผ่านมาไปย้อนได้เลยนะฮะที่ผมบอกไว้มันฟลุก ล่าสุดหลังวันที่ห้าเมษายนก็ฟลุกมาโดยตลอด รอบนี้ไม่รู้จะฟลุกอีกหรือเปล่านะสิบเจ็ด เมษาและยี่สิบห้าเมษาจะฟลุกอีกหรือไม่ก็คอยดูให้กัน นะครับหมอดูบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้นยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนนั้นน่ะ ผมพูดอย่างนี้มาแปดปีแล้ว นะนักวิเคราะห์หมอดูวิเคราะห์ตรงกันหมอดูวิเคราะห์ตรงกันโอ้ยบกสามสี่คนมาพูดตรงกันจะเกิดการรัฐประหารแน่นอน ผมคนบ้านนอกคนเดียวไม่มี ไม่เกิดอะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เกิดมันฟลุกนะ นะครับ รอบนี้ครับบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะยาวนู่นไปถึงเดือนเมษายน เมษายนปีหกหกเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นก็ มีนาปีหกหกมันจะมีเลือกตั้งไง ตอนนี้มันจะมีแรงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหลังยี่สิบสองพฤษภามันต้องได้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่แค่นั้นเอง ไอ้คนที่บอกโอ้ยทำโพลมาดีได้ชนะแน่นอน อาจจะพลิกล็อกก็ได้ นะอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ นะฮะมันอยู่ที่ประชาชนว่าจะเลือกใคร นะครับ ต่อจากนี้ไปมันจะมีอะไรอีกหลังยี่สิบสองก็เปิดประชุมสภาเปิดประชุมสภาเสร็จสิ่งที่ตามมาคืออะไรอ้าวยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะประเด็นที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะเกิดความวุ่นวายมันม็อบมาแน่ทั้งนอกสภาในสภามันไงก็ป่วนหมอดูมันทำนายมันก็ป่วนเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมีการเจตนาที่จะให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเพื่อต้องการแย่งชิงอำนาจ และมีผลทางการเมือง นะครับเรื่องของโหราศาสตร์ฟังได้นะแต่ก็ฟังได้ระดับหนึ่งนะครับถ้า นะเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งทฤษฎีภาวะผู้นำบอกไว้ตะวันตกบอกไว้เลยนะครับฝรั่งบอกไว้เลยผู้นำต้องมีความสามารถผู้นำเชิงปฏิรูปต้องมีความสามารถความสามารถของผู้นำเชิงปฏิรูป จะต้อง นำพาองค์กรและองค์การเข้าสู่ความสำเร็จในที่สุดนั่นเองสิ่งเหล่านี้เรียกว่าโหราศาสตร์หรือสถิติแต่ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเราพร้อมโยกันโมเรา พวกเราล้วนพงเผ่าสีวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจ เรียกตนว่าไทยดินแดนพื้นใหญ่ ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้วายพลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเข้าเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเลือดและเนื้อพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจ แดดดินทินไทยรวบรวมไว้ได้ แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้ยากบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ถ้าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมา ด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมา ด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน